ช่างโจ้เครียดจัดเข้าโรงพยาบาล เมียเดือดจ่อฟ้องกลับสาวแก้ก็ฟรี ยังทำเสียหาย จากกรณีนางสาวสุพรรณีเรืองอ่อน อายุ 32 ปี ได้ให้ช่างสักพญานาคสักบนหลัง แต่ออกมาเป็นงูเขียวหัวโม่ง ก่อนจะตกลงเคลียร์กัน และมีช่างสักใจดี อาสาแก้ไขรอยสักให้ ด้วยการสักพญานาคตัวใหม่ไปบนแผ่นหลัง แต่สุดท้ายเหมือนอาจจะเกิดดราม่าขึ้นอีก เมื่อลายสักพญานาคเริ่มเป็นปุ่มแดงและผื่นคัน ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น คุณน้ำอ้อยภรรยาของช่างโจ้ ช่างสักได้เปิดเผยว่า ขณะนี้สามีรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เนื่องจากเกิดความเครียดสะสม พักผ่อนน้อย หลังจากเดินทางกลับมาจากการแก้รอยสักที่นครศรีธรรมราช และเริ่มมีกระแสดราม่าทำให้สภาพจิตใจย่ำแย่ ร่างกายทรุดตัวลง จนหายเงียบไป เพราะต้องรักษาตัวและฟื้นฟูสภาพจิตใจ ส่วนเรื่องประเด็นดราม่าที่ออกมา ประเด็นแรกที่ถูกโจมตีเรื่องภาพถ่ายหลังสักเสร็จ มีการปรับแสงให้ดูสดใส เนื่องจากสถานที่สักเป็นบ้านของเจ้าของรอยสักที่แสงสว่างน้อย และมีเพียงแสงสว่างจากโคมไฟเท่านั้น ปกติหลังสักเสร็จต้องใช้เวลาพอสมควรกว่ารอยสักจะลอกหมด แต่นี่ผ่านมาแค่ไม่กี่วัน มันยังลอกไม่หมด โดยหลังสักจะต้องดูแลรอยสักไม่ให้ถูกน้ำ สบู่ แชมพู หรือโลชั่นที่มีส่วนผสมของน้ำหอม รวมถึงต้องทาออยล์ให้ผิวชุ่มชื่นอยู่เสมอ ซึ่งตนมีรอยสักจำนวนมากที่เป็นฝีมือของสามี ก็ไม่เคยเกิดปัญหา เพราะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ส่วนดราม่าเรื่องอุปกรณ์สักแก้วน้ำจานสี ซึ่งเป็นของช่างเจ ซึ่งเป็นช่างคนแรก เราไม่ได้เป็นคนเตรียมไป มีเพียงเครื่องสักและเข็มสักเท่านั้น หากจะสงสัยว่าแพ้หมึกสักหรือไม่ ต้องไปตรวจสอบกับช่างเจ ซึ่งเมื่อสามีไปเห็นอุปกรณ์สักก็จะไม่สักให้ เพราะต้องไลฟ์สด อาจทำให้ภาพลักษณ์ดูไม่ดี แต่สุดท้ายก็ยอมสัก ทั้งนี้ตอนสักเสร็จเจ้าของรอยสักก็พอใจ และไม่เคยติดต่อมาถามอะไรเลย ตนจึงสงสัยว่าหากมีปัญหาหรืออยากได้คำแนะนำ ทำไมไม่ถามเราที่เป็นช่างที่สักให้ แต่กลับนำภาพที่ดูไม่ดีไปส่งให้เพจโจมตีดังกล่าว อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ตนยังไม่สามารถบอกสามีได้ กังวลว่าอาการจะทรุดหนักกว่าเดิม เพราะที่ไปเราตั้งใจไปทำให้ ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลย แต่กลับถูกโจมตี เบื้องต้นได้ปรึกษาทนายเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่โจมตี ฐานหมิ่นประมาท และพรบคอมพิวเตอร์แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ